กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มากับผมคนเดิมรายการ Call Me Petchy ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะมาพูดถึงตัวละครลับตัวละครหนึ่งนะครับ มันก็ไม่เชิงเป็นตัวละครที่ลับขนาดนั้นนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราเล่นแล้วไม่สังเกตดีๆเนี่ยเราอาจจะไม่พบตัวละครนี้เลยก็ได้นะครับ ซึ่งตัวละครในวันนี้ที่ผมจะนำเสนอนั้นก็คือคุณไมล์ส ในเกม Eyes นะครับตัวละครโจรเนี่ยเคยได้พูดเกี่ยวกับคุณไมล์ว่าเห็นได้ชัดว่าเจ้าของสถานที่นี้มิสเตอร์ไมล์เป็นคนรวยมาก และนี่หมายถึงสมบัติขนาดใหญ่ของฉัน สิ่งที่ฉันต้องทำก็คือกอบโกยความร่ำรวย ผู้ชายคนนั้นหายตัวไปเมื่อไม่นานมานี้ ฉันมีหน้าที่แค่ต้องทำงานนี้ นี่คือประโยคพูดของโจรที่พูดถึงคุณไมล์นะครับ เบื้องลึกเบื้องหลังของคุณไมล์นะครับที่แบบเป็นประวัติเนี่ยเรายังไม่ทราบกันดีนะครับ แต่ว่าเราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับข้อมูลของคุณไมล์กันดีกว่าครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครที่รู้จักเกี่ยวกับมิสเตอร์ไมล์แต่ก็มีข้อมูลสำคัญบางอย่าง เช่น เขาเป็นมหาเศรษฐี เขาเป็นเจ้าของคฤหาสน์ และเขาก็น่าจะอาศัยอยู่ร่วมกับสมาชิกอีก สาม คน นั่นก็คือภรรยา หนึ่ง คนและลูกสาว สอง คน คนน้องชื่อเอมิลี่ไมล์ส่วนคนโต มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นกระสือในภายหลัง เห็นได้ชัดว่ามิสเตอร์ไมล์นะครับชอบทำพิธีกรรมหลายอย่าง และมีการเสียสละ มีการบูชายัญเกิดขึ้นภายในคฤหาสน์ของเขา นอกจากนี้เขายังพยายามที่จะถอนคำสาปออกจากครอบครัวของเขา และพยายามดักจับคำสาปไว้ในรูปถ่าย ทำให้คุณไมล์นะครับเสียชีวิตในภายหลังเพราะโดนคำสาป และกระสือนะครับ ประโยคของกระสือที่พูดเนี่ยมันยังจะมีอยู่ประโยคนึงที่เขาพูดว่า เขาเอาแต่ตีแต่ทำร้ายฉัน นี่อาจจะหมายความว่าลูกสาวคนโตของมิสเตอร์ไมล์ที่เป็นกระสือเนี่ยน่าจะเป็นฝีมือของคุณไมล์นะครับที่ทำให้ลูกสาวคนโตเนี่ยทรมานและเมื่อตายไปนะครับจึงกลายเป็นกระสือ และนอกจากนี้นะครับคุณไมล์เนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุของการมีอยู่ของชาลีก็เป็นได้ เนื่องจากว่าเขาพูดถึงการกักขังคำสาปไว้ในรูปถ่าย ซึ่งเรื่องนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องกับชาลีโดยตรงเลย ก็ข้อมูลของคุณไมล์นะครับอาจจะมีสั้นๆเนาะแต่ผมก็รวบรวมมาได้เท่านี้นะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับเรื่องเล่าแบบนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปมากเลยเนาะก็ส่วนจะเป็นคลิปต่อไปนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ